แล้วใช่ไหม เจริญในการพัฒนาตัวเองสู่ความพ้นทุกข์ตัดวัฏสงสาร เป็นพระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าให้ได้ทุกคนในชาตินี้ในปัจจุบันนี้ด้วย นะ คราวที่แล้ว เราพูดถึง รูปจะไม่มีได้ยังไง เรารู้นะไปฟังซ้ำแล้วหลายครั้ง คราวที่แล้วก็มีคนต่อว่าทำไมพูดว่า เหมือนงั้นจะมีใครบอกว่าอย่าพูดว่าสิเว้ย ก็ไม่ว่ากันนะ อาตมาก็เจริญพร นะรูปไม่มีได้เหตุสี่ นะ เหตุที่ไม่มีด้วยหนึ่งโดยการรู้รูปนี่แหละรูป28นี่แหละ นะมหาพุทธรูป4กับอุปาทายรูปอีก24นาม5เดี๋ยวค่อยว่ากันสองพิจารณา สามโดยการละสี่โดยการก้าวพ้น ข้อหนึ่งโดยการรู้รู้แล้วเรารู้แล้วทีนี้การพิจารณา อาตมาก็จะพาพิจารณา ดูนะดูว่า พิจารณาไอ้รูปที่เราชอบหรือไม่ชอบที่เราไปสุขไปทุกข์กับมันน่ะ ใครชอบสุขทุกข์อะไรก็พิจารณาดูรูปอันนั้นน่ะ รูปหมายถึงที่เธอต้องเป็นทิพยจักษุกับปัญญาจักษุนะ ไม่ใช่ มังสาจักษุตาซ้ายตาขวานะ ไปเล ไปแอบ จิตไปคิดลามก ไม่แอบไปเลไปส่องกล้องส่องรูดูเขา ไม่ใช่นะ พิจารณานะ ให้ปรากฏว่ารูปนั้นน่ะมันไม่เที่ยง รูปมันไม่เที่ยงเราเลิกได้มันเป็นทุกข์ มันเป็นโรค เป็นโรคคือหมายความว่า มันทำให้เราเนี่ยมันอ่อนแอเอานึกถึงสิ ทำให้เราเธอไปติดอะไรอ่อนแอติดสนุกเกอร์ก็ไป แทงอดหลับอดนอนติดเที่ยวอดหลับอดนอน ติดเหล้าก็อ่อนแรงมีโรคอีกติดอะไรก็แล้วแต่เป็นโรคเป็นนางหัวฝีหัวฝีนี่มันคือมันรอระเบิด รอจบ รอติดคุกเมื่อความจริงปรากฏ นะดุดลูกศร ไอ้รูปเนี่ยมันดุดลูกศรหมายถึงว่ามันออก จากที่ยิงไปแล้วเนี่ยมันไปเจอดินเจอนิ่มๆก็พอว่าแต่ไปเจอก้อนหินสิลูกศรก็หัก นะ เป็นของลำบากลำบากสิเราต้องต่อต้องสู้ต้องทน อาจจะไปขโมยของเขาจะไปลักเขาไปปล้นเขาเนี่ย โอ้ต้องอดหลับอดนอน เสี่ยงภัยด้านตำรวจอีกเป็นของลำบากเป็นอาพาธ อาพาธคืออะไร อาพาธคือป่วยอ่ะมันไม่ปกติอ่ะ เป็นอย่างอื่น มันไม่ใช่ของ มันแปรปรวนไปเรื่อยมันเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยเป็นชอบดีนู่นก็ไปชอบไปนู่น ไอ้นั่นติดไอ้นู่นก็ไปติดไอ้นี่ มันเป็นอย่างอื่นไปเรื่อยเป็นของทรุดโทรม มันเสื่อมนะเป็นของทรุดโทรมเป็นเสนียด เป็นอุปัทวะ นะเป็นภัย เป็นอุปสรรค อุปสรรคขวางทางให้เรา ไม่บรรลุมรรคผลตามลำดับนั่นแหละ เป็นของหวั่นไหว เป็นของผุพัง ไอ้ก่อนอื่นที่พูดนี้เป็นฝ่ายรูปของฝ่ายไม่ดีนะ ถ้ารูปของฝ่ายดีเนี่ยมันดีนะ เป็นของผุพัง ไม่ยั่งยืน ไม่มีต้านทานไม่มีอะไรมาต้านทานมันได้ เธอคิดดูสิเวลาเธออยากขึ้นไปจะ มีการจะไปข่มขืนเขาว่าใครต้านทานใครห้ามก็ไม่ฟัง เธอติดยาบ้าอย่างนี้ใครห้ามพ่อแม่ห้ามไปเตะพ่อแม่อีกอะนะ ไม่มีที่พึ่ง มันเป็นที่ซ่อนเร้น นะเป็นของไม่มีที่พึ่ง เป็นของว่างเปล่าไม่มีอะไรเลย แต่เราก็ไปยึดว่ามันมี ถ้าเราไปยึดว่ามีมันก็มี แต่ความจริงมันไม่มีแต่เธอไปยึดว่ามันมี มันก็มี เหมือนผีอะมันไม่มีเธอยึดว่ามีมันก็มี อยากจะเล่าอาตมาไปอยู่ ทางเหนืออยู่ภูเขาอะนะ ตอนนี้อาตมามองไปข้างนอก ไอ้ผีมาหลอกอาตมายักซ้ายขวาซ้ายขวา อาตมากลัวมันก็เข้านอนพอเช้าไปดูปะโถเอ้ยตอไม้มันเผามันดำ แล้วมีใบไม้อยู่ข้างหน้าลมมันพัดใบไม้ไหวไปไหวมาไอ้เรามองไกลๆมันมืดน่ะมันก็เหมือนแต่ไอ้นี่มันหลอกเรายักซ้ายยักขวา <laughs> มันไม่จริง นะ มันว่างเปล่าเองเราไปคิดไปปรุงมันขึ้นมาไปอุปทานมันขึ้นมานะ เป็นของศูนย์เป็นอนัตตาไม่มีตัวตนเป็นของที่มีโทษ มีโทษหรือเปล่าล่ะ เป็นโรคภัยไข้เจ็บเยอะแยะมีโทษไหม เป็นของที่แปรผันเป็นธรรมดา แต่มันจะแปรผันเป็นธรรมดาก็ต่อเมื่อเราได้ทำมันให้มันแปรผัน ถ้าเราไม่ทำมันแปรผันเราไปติดมันก็ยิ่งจะติดหนาแน่นขึ้นเป็นลิงติดตังรู้จักลิงติดตังไหม ลิงไปติดตังเนี่ยพอเท้าซ้ายเหยียบ ติดตังไปแล้วเนี่ย ทีนี้มันจะออกจะเอาขวาเอาเท้าอีกข้างไปเหยียบติดอีกเอามือซ้ายจับติดอีกมือขวาจับอีกติด ปากกัดอีกติด นี่คือ ขันธ์ห้าเราติดหมด เนี่ยมันเรื่องติดตังเป็นของแปรผันไม่มีแก่นสารสาระ เป็นเหตุ แห่งความลำบาก เป็นดุจเพชฌฆาต เพชฌฆาตคอยจะมาทิ่มแทงเราคอยที่จะ ทำร้ายเรานะ ปราศจากความเจริญ ความจริงถ้าเราความเจริญเนี่ยมันทำให้เรามีปิติสุขนะ ถ้าไม่เจริญมันทำให้เราทุกข์ หน้านิ้วขี้กระหมวดดูสิคนติดยาเลย เห็นไหม เป็นของมีอาสวะมีอาสวะคือมีเชื้อของกิเลส นะ ถูกเหตุปัจจัยปรุงแต่งขึ้นไม่มีอะไร เหตุปัจจัยปรุงแต่งขึ้นปกติถ้าอยู่ดีๆเนี่ย ก็ไม่มีอะไร แต่ถ้าเผลอสติเข้าไปมันก็ไปติด มาลุงกยะสูตรนะเป็นบวชพระเมื่อแก่แล้วไปขอให้พระเจ้าแสดงสั้นๆพระเจ้าก็บอกถ้าเห็นก็สักแต่ว่าสักแต่ว่าทวารนอกทวารในอ่ะ แล้วก็ฟังแล้วเข้าใจมันจะไม่ขยายมันจะนานอีก ในสุดผมรู้แล้ว คือการที่ทวารนอกทวารในไปกระทบกันเนี่ย เกิดจากสุหกเนี่ยจากสุหกก็คือจากสุทางรู้ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ย ทีนี้ก็ผมขาดสติไป เมื่อผมขาดสติผมก็ไปยึดเพราะตาเห็นรูปอ่ะดูฤาษีเหาะดีอยู่ดีเห็นสาวในวังแก้ผ้าอาบน้ำ ตก ต้องเดิน มนเสื่อม เห็นไหม นี่แหละ ถูกปัจจัยปรุงแต่งก็แค่นั้นเอง เอาเหตุปัจจัยปรุงแต่งก็จบเป็นเหยื่อแห่งมาร มีชาติเป็นธรรมดามันทำให้เราเกิด เพราะมีตัณหาตัณหานี่ตัวทำให้เราเกิด มีความเสื่อมเป็นธรรมดา มีพยาธิเป็นธรรมดาพยาธิคือมีโรค มีมรณะ มีความเสื่อมตามปฏิจจสมุปบาทนี้มันยังไม่ขยายมีความเศร้าหมอง เป็นให้เกิดทุกข์ และตั้งอยู่ไม่ได้ ไอ้รูปเป็นเหตุให้เราเกิดทุกข์ ถ้าเราไปติดมันไปติดอบายมุขไปยึดทิฏฐิความเห็น เนี่ยแล้วไปผูกพันกับมันเนี่ยผูกพันนี่มันสูงแล้วนะ เป็นเหตุให้เป็นทุกข์ตั้งอยู่ไม่ได้หาความแช่มชื่นไม่ได้ นะ เป็นโทษ เป็นของที่ต้องเอาออกไป เป็นของที่ต้องเอาออกไปนะ นี่ก็คือ การพิจารณา ตอนนี้การละล่ะ การละนี่ก็ คือละก็คือบรรเทาทำให้หมดสิ้นไปให้ถึงความไม่มีอีก คือกำหนัดพอใจยินดีไม่ให้มีอีก บรรเทา ละเอาไป คือเวรมณีมันนะก็ลองดูสิ ถ้าเธอติดอะไรแล้วเธอเลิกมันประจำประจำบ่อยๆมันก็จะเคยชินเรียกว่าชินนะถ้าชินนะ เอาแล้ววันนี้ก็พอสมควรแก่เวลาอนุโมทนาสาธุ
ก็เป็นไปตามเป้าหมายตราประทับของมูลนิธิจิตธงธรรม คือเพื่อมวลประชาชนให้บรรลุมรรคผลนิพพานตามลำดับ ที่พิสูจน์ได้ในปัจจุบัน ติดตามฟังได้ที่ช่องมูลนิธิจิตธงธรรม มีปัญหาสงสัยถามได้นะคะ